โอเค
ครับ อันนี้ <coughs> Accord เดิมๆเลยนะฮะ remap นะครับ เดี๋ยวมาลองดูการวิ่งกันก่อนนะครับ สุดเสียง คันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ มีปัญหาก็คือว่ารถคันนี้ พอวิ่งไปแล้ว มันจะมีอาการตื้อ นะครับ ตื้อเอง โดยที่ว่า เหมือนกับว่าอยู่ๆมันเหมือนมันกำลังมันหายไปนะครับ เดี๋ยวให้มาดูสายนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำการ ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแป๊บนึง คันนี้วิ่งปิวเลยนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้นะฮะ จากที่เราเก็บ Data Log นะครับก็คือว่า รถคันนี้พอวิ่งไปแล้วอุณหภูมิ catalytic เนี่ย มันค่อนข้างสูงนะครับ เป็นเพราะว่า ด้วยความที่ว่าท่อไอเสียเนี่ยมันใช้มานานนะฮะ ทำให้อุณหภูมิมันเดินขึ้น พอเดินขึ้นปุ๊บ ไฟจุดระเบิดเนี่ยมันก็ทำการเหมือนว่า เหมือนมีการ retard ลงนะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะ ส่วนผสมอะไรก็จะแปรปรวนไปหมดเลยนะฮะทำให้กำลังรถตกลงนะครับ จากตอนนี้เราก็คือแก้ใหม่แล้วเราก็เก็บ Data Log ใหม่แล้วเอามาแก้นะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็คือปรากฏว่า อุณหภูมิ catalytic เนี่ยลดลงนะครับ ทำให้รถมันวิ่งดีกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการแก้มาแล้วนะฮะคันนี้เคยจูนไปแล้วแต่ว่าคือช่วงหลังๆเนี่ยมันเพิ่งมีอาการนะครับ แล้วก็เลยแก้ไขนะครับ เบนซินนะครับ จริงๆแล้วการจูนเนี่ยมัน ค่อนข้างใช้เวลานะ แล้วก็เสถียรแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับ มันไม่ใช่ว่าจูนง่ายนะครับ คือการจูนเนี่ยเบนซินมันจะมีหลากหลายองค์ประกอบอย่างเช่น น้ำมันไฟ แล้วก็อากาศที่เข้านะครับ แล้วก็พวกอุณหภูมิไอเสียมีผลหมดนะครับ คือพอเวลาเราจับกราฟโดยละเอียดแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งแบบว่ามันผิดปกตินะครับ มันทำให้รถคันนั้นน่ะ ก็คือมันเหมือนลักษณะว่ารถคันนี้เดิมๆด้วยกันเนี่ยทำไม remap แต่อีกคันหนึ่งทำไมมันวิ่งกว่า เพราะว่าบางทีมันโปรแกรมก็คล้ายๆกัน แต่ว่าที่ตัวรถเนี่ยมันต่างกัน ก็คือว่าบางคัน ความร้อน catalytic อาจจะเยอะแล้วก็เดินขึ้นนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขแล้วก็ ปรับใหม่ คันนี้มันก็ flow เลยปกติเลยนะครับ คันนี้ คือ อย่างรถดีเซลนะครับ ก็มีองค์ประกอบของมันอีกนะครับ คืออย่างเช่นดันราง นะครับ ปั๊ม นะครับ timing นะครับส่วนผสมการจ่ายน้ำมันมากน้อยนะครับพวกนี้เป็นรายละเอียดนะครับ เป็นรายละเอียดนะครับในการจูน คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการจูนจริงๆเนี่ยการจูนมันจะต้อง เห็นตารางในกล่องนะครับ มันจะต้องเรียกเขาเรียกว่าเรียกตารางในกล่องออกมาดู แล้วก็มาดูว่าตรงที่เราจูนตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็พอดกราฟขึ้นมานะฮะแล้วก็คือว่า คือให้ตารางจูนที่เราเขียนเนี่ย มันวิ่งไปตรงไหนได้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นที่มันวิ่งไปเนี่ยมันเจอหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องดูจากข้อมูลย้อนหลังนะครับ จริงๆเนี่ยการเก็บ Data Log เนี่ยมันมีในรถแข่งนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะรถบ้านมันก็ต้องใช้เนี่ยแหละ แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามัน ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือมันจะทำให้เราจับอาการรถ ได้แม่นมากว่าเฮ้ยที่มันจูนแล้วมันไม่อาการไม่ตอบโต้กับเราเนี่ยเพราะอะไรนะฮะแต่คราวนี้ตอนหลังๆเนี่ยผมก็จะเลือกที่ จะเสียเวลาดีกว่านะครับ ก็คือว่า คือเอาละเอียดดีกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะที่จูนไปมันก็วิ่ง แต่ว่าเรา ในบางจุดเนี่ยเราก็อยากจะเน้นนะครับว่าเอ๊ะตรงเนี้ย เราอยากจะดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยเราขับไปเนี่ย เรากดคันเร่งไปมันไม่รู้หรอกนะครับ ว่าอะไรมันเกิดขึ้น แต่ข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถย้อนหลังได้นะครับ มันสามารถย้อนหลังเป็นสเกลอย่างนี้นะฮะดูว่า ตรงไหนนะครับอย่างนี้วัดรอบนะครับ วัดรอบอยู่ที่เท่าไหร่ องศาไฟนะครับ โหลดนะครับ Air 4 Timing ปรับที่เท่าไหร่ แล้วเราสามารถมาแก้ไขย้อนหลังอีกทีหนึ่งให้มัน match กับ ไอตัวที่เราจูนไว้นะครับแต่มันค่อนข้างใช้อุปกรณ์เยอะแล้วก็เสียเวลาหน่อยแต่ผมก็คิดว่า ผมจะ ลดจำนวนรถ ลงในการจูนก็คือว่าวันหนึ่งผมจะรับงานไม่ได้เยอะมาก ประมาณแค่2 คันอะไรเงี้ยนะ2 คัน3 คัน แต่ผมเอาความละเอียดดีกว่านะฮะเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ มันก็ขัดแย้งตั้งนานและในใจว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วมันต้องมีการเก็บ log file แล้วก็คือแก้นะ แต่คราวนี้ คือ บางทีงานมันเยอะมากโอ้โหเยอะจริงๆนะฮะแบบเราก็เลยว่า อย่างนี้ดีกว่าเรานัดคิวแล้วก็คือค่อยๆทำทีละคันนะแล้วมันก็จะได้ละเอียดนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็ส่งงานไปให้ลูกค้าเก็บ ล็อกรอบหนึ่งก่อนเลยขับ เราก็จะดูรู้เลยว่าลูกค้าคนนี้เนี่ย เราจะมองในนี้ออกเลยว่าลูกค้าคนนี้เหยียบคันเร่งยังไงนะครับ การปรับเกียร์ขึ้นลงยังไง เราจะดูรู้เลยแล้วเราก็จะมาปรับพอมาปรับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือว่ามันจะไป match กับลูกค้าคนนั้นเขาขับเลยนะครับ เพราะเขาขับแบบว่าที่โหลดต่ำมากนะครับเขาไม่ได้ขับกดคันเร่งเยอะเลยนะ บางทีเราจูนไปเยอะ แต่มันไม่เจอตรงนั้นนึกออกไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าที่จูนเหมือนว่าบางทีมันไม่ค่อย match กันนิดนึง แต่บางคน ที่ขับรถคล้ายๆกับผมก็จะ match เลย เพราะผมเอาตัวของผมเป็นเกณฑ์อะไรประมาณนี้นะ เพราะนั้น <coughs> ก็เลย ตอนนี้ก็เลยแก้ไขแล้วก็คือว่า ขอรับงานน้อยลงนิดนึงนะครับ แต่ รับวันละประมาณ3คันนะครับเพราะว่ามันคันหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะแต่คือผมอยากจะจูนแบบเนี้ย เพราะว่ามันละเอียดกว่าแล้วก็ มันได้ดีกว่าคือเรารู้เลยว่าตรงเนี้ยมันแรงสุดแล้วแล้วก็มันดีสุดสำหรับตรงนี้นะครับเพราะว่า อยากจะให้มันงานมันออกมาดีกว่านี้นะครับ นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยเรากดคันเร่งไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะครับว่า ไฟมันเดินเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับเรา เป็นมนุษย์นะครับเราขับเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับแต่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันสื่อสารกับกล่อง ECU นะครับเราให้คอมพิวเตอร์มันคุยกับ ECU แล้วก็เราก็เรียกข้อมูลมาดูย้อนหลังแล้วก็เอามาแก้นะครับเอามาพอดกราฟแล้วก็เอามา ลิงก์ในตารางแล้วก็จูนปรับไปนะครับมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ ออกมาค่อนข้างแบบดีนะครับคือจุดตรงไหนที่มันรู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ย เราขับแล้วเรามี feel ว่าเฮ้ยมันแรงม้ามันได้แล้วนะแต่มันตรงเนี้ยมันนิดนึง เราก็ดูตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็มาแต่งตรงนั้นแต่งตรงแผนที่ตรงนั้นเลยที่มันเกิดขึ้นที่มันตื้อนะครับ ในเนี้ยกราฟนะครับมันจะบอกทรงได้ว่า shape มันจะบอก shape บอกทรงได้ว่าตรงเนี้ยเป็นลอนนะครับแล้วคือว่าตรงเนี้ยมันมี time กำหนดนะมันมีเวลากำหนดมันก็จะบอกได้ว่า เวลาการเดินของกราฟเนี่ยมันช้าลงนะครับเราก็จะมาดูตรงเนี้ยแล้วก็แก้นะครับดูตรงนี้แล้วก็แก้นะครับแล้วก็ ใส่โปรแกรมเข้าไปใหม่แล้วก็วิ่งดูใหม่นะครับแล้วเก็บดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถ้ากราฟมันมีการ smooth ขึ้นชันนะครับก็ถือว่าจบนะครับจบงานตรงนั้นนะครับ ติดรถหน้านะแซง อ๋อรถนี้ลาก นะครับอันนี้รถเดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆ ใช้น้ำมัน91นะฮะ ฟิลเลยนะครับ คือถ้ารถจูน smooth เนี่ยเสียงกรองมันจะดังมันจะอ๋อ อ๋อ พอเกียร์เปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป นะครับ อันนี้คือ ปกตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบนซินเนี่ย มันละเอียดอ่อนจริง คือรถคันนี้ เป็นรถเบนซินเนี่ยถ้าถามว่าเป็นดีเซลเนี่ยมันจะจูนง่ายกว่านี้เยอะเลยเพราะว่า คือดีเซลเนี่ยเขาเรียกว่าค่าการจูนมันกว้างนะครับแต่เบนซินนี่มันละเอียดมากนะครับ ทุกจุดมันมีผลหมดนะครับมันมีผลมากแล้วก็แรงม้าเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะแรงม้า10ตัว10ตัวเนี่ยถือว่ายากมากนะฮะถือว่ายากในรถ standard จริงๆนะครับ ถ้าเป็นรถซีซีน้อยยากนะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับจูนนะฮะ เดี๋ยวผมขอจอดรถ <coughs> ดู Data นิดหนึ่ง หาที่จอด ปรับตรงนี้ได้ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือว่า อุณหภูมิ catalytic นะฮะลงมาเยอะเลยนะครับจากที่แรกเนี่ยสูงมากนะครับ ในนี้จะบอกอุณหภูมิ catalytic นะฮะ ที่แรกเนี่ยมันขึ้นไปสูงมากนะครับ ตอนนี้577นะครับคือที่แรกแบบว่ามันมีความรู้สึกว่าสูงมากขึ้นไปแบบเอ๊ะทำไมมัน เราก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรแต่ทำไมมันขึ้นไปเยอะจังคือท่อเสียมันตันสรุปเลยนะฮะท่อเสียมันตันทำให้การ flow ของ cat เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่พอมันตันเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเหมือนผลักดันย้อนกลับไปทำให้อุณหภูมิเนี้ยขึ้นมาสูงมาก เลยพอสูงปุ๊บทำให้ไอตัว พวกเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย ไฟจุดระเบิดทุกอย่าง นะครับย้อนกลับไปหมดเลยนะฮะตอนนี้เราก็เก็บ Data แล้วเราก็เหมือนกับว่าบันทึกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทีหนึ่งแล้วค่าแก้ไขตรงไหนแล้วก็ใส่เข้าไปอีกนะครับก็จะถือว่าสิ้นสุดการจูนนะครับที่ถูกต้องนะฮะ อันนี้ก็ได้ค่าที่เริ่มพอใจแล้วนะฮะอุณหภูมิ cat คือเหยียบสุดอยู่ที่700กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ timing นะครับอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ไฟจุดระเบิดอยู่ในระดับเกณฑ์ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรถ Honda นะฮะ เมื่อเช้าส่งงานไป ปาเจโร่นะครับปาเจโร่ทำอยู่หลายชั่วโมงอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าก็คือ เท้าเบาเราก็ดูว่าลูกค้าขับยังไงเก็บ Data แล้วก็แก้ตามเท้าลูกค้าเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องอันนี้เราแก้ตามหาเท้าลูกค้าเลยนะฮะเพราะว่าเขาเหยียบคันเร่งเนี้ยเราก็จะจูนบนๆเยอะหน่อยนะครับ ที่คันเร่งลึกๆลูกค้าไม่ค่อยใช้นะครับเราก็เลยไปแก้ในส่วนนั้น นะฮะส่วนที่ว่าคันเร่งแบบเหยียบน้อยๆนะครับโหลดต่ำๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการจูนนะฮะ pattern ใหม่นะฮะก็ ตอนนี้ก็ เริ่ม ต้องนัดคิวแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะต้องโทรหาก่อนนะเพราะว่าเราอยากได้งานที่มีคุณภาพนะฮะไม่ได้อยากได้จำนวนนะฮะเพราะบางทีบางวันมาเนี่ยที่ร้านเราเนี่ย10 คันนะฮะ10 คันเนี่ยจริงๆมันไม่ได้นะทำวันหนึ่งมันไม่ได้เอาจริงมันไม่ได้นะคือผมก็ คือปล่อยงานไปแล้วพอลูกค้ากลับมาเนี่ยผมก็จูนปรับแก้ให้อีกทีหนึ่งแต่คือถ้าเราทำจริงๆแล้วเนี่ยวันเดียวเนี่ยเราจูนแล้วก็จะไม่มีการกลับมาเลยจะแบบเป๊ะเลย นะครับแต่บางทีลูกค้าไม่ได้นัดเราก็ลืมบอกลูกค้าให้นัดนะฮะมันก็เป็นความผิดทางเรานะก็คันนี้ เดี๋ยวจะให้ลูกค้านัดก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าอยากได้งานที่มีคุณภาพนะฮะก็ นัดคิววันหนึ่งเราขอรับแค่3คันนะครับแล้วก็คือมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็รับได้เยอะหน่อยนะครับเพราะลูกน้องเยอะนะครับ ก็ตามนี้นะครับเพื่อจะได้คุณภาพที่แบบ ชัดเจนนะครับ ทางร้านต้องบอกว่าไม่ได้เน้นปริมาณนะไม่ได้อยากได้ ทำแบบเอาปริมาณอะไรอย่างนี้นะคืออยากได้คุณภาพมากกว่านะครับเราต้องการงานที่ว่าแบบคือออกไปแล้วคือมันคือผลงานจริงมันไม่ว่าคือมโนเองว่าแบบดีแบบนั้นมีแบบนี้อะไรประมาณนี้นั่นไม่ใช่นะฮะคือมันอยากได้คุณภาพจริงๆนะฮะที่มันออกไปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ จบไลฟ์นะฮะแค่นี้นะครับก็เดี๋ยว มีลูกค้ามาพรุ่งนี้นะครับ X-Trail นะฮะนิสสัน X-Trail นะครับก็ ช่วงเช้านะครับก็ ต้อง จูนปรับประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็ รถรุ่นใหม่ๆนะครับผมบอกเลยปรับยากนะปรับยากคือเราต้องเก็บ Data มาก่อนว่าไฟจุดระเบิดเท่าไหร่รอบองศาแคมเท่าไหร่แล้วเอามาพอดกราฟนับเขียนเป็นกราฟเองแล้วก็เอามาแก้แล้วต้องดูว่าไอ้สิ่งที่แก้ไปแล้วเนี่ยมันตอบโต้กับเราหรือเปล่าหรือมันไปติดตรงไหนนะฮะถ้ามันไม่ได้มันไม่มีทางแรงหรอกผมบอกให้มันก็คือว่า มันก็เหมือนกับจูนไปแล้วมันไม่มีอาการอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็ต้องละเอียดกับมันนะฮะพรุ่งนี้มี X-Trail นะฮะก็ นะครับโอ้โหแล้วก็อีกหลายคันเลยนะฮะรอคิวอยู่นะครับ วันนี้จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาอะไรมาให้ดู นิกนะฮะโอเคครับ